อีกหนึ่งเทคนิคการตลาดนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นขายสินค้าได้ง่ายๆและในทันทีครับ นั่นคือเทคนิคการตลาดแบบ Neuro Marketing นั่นเองครับมันคือการตลาดแบบล้างสมองลูกค้านั่นเองครับคือการสั่งสมองลูกค้าให้ซื้อสินค้าคุณได้ในทันทีนะครับโดยการที่คุณนั้นทำให้ลูกค้าเกิดอารมณ์ร่วมกับสินค้าของคุณนั่นเองครับเพราะคนส่วนใหญ่นั้นไม่ชอบถูกขายครับแต่เขาชอบซื้อครับ โดยการที่คุณนั้นทำภาพหรือคลิปวิดีโอที่สื่อออกมาถึงอารมณ์ออกมาให้ชัดเจนนะครับเช่นภาพ before after หรือยกตัวอย่างผลลัพธ์หรือทำคลิปวิดีโอแบบทดลองออกมาให้เห็นแบบเรียวๆไปเลยครับ เช่น คลิปวิดีโอเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดลูกโบลิ่งได้ตรงนี้มันก็จะสื่อถึงว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับ หรือเครื่องดูดฝุ่นของคุณมี พลังที่แรงมากนะครับหรือมีพลังดูดที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะทำให้ลูกค้านั้นตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายและเร็วขึ้นนั่นเองครับ และ ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบอะไรที่เรียวๆนะครับ ไม่ชอบอะไรที่เฟกๆนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเทคนิคการตลาดนะครับที่สามารถที่จะทำให้คุณนั้นปิดการขายได้ง่ายๆและในทันทีครับนั่นคือเทคนิคการตลาดแบบ Neuro Marketing นั่นเองครับผมครูไดครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจลงเรียนคอร์ส วี ไอ พี หรือออนไลน์นะครับ สำหรับการทำธุรกิจยุคใหม่โดยที่ไม่ง้อเงินลงทุนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้ครับผมยินดีสอนให้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ